มาแต่ทงแต่ทาพี่น้องได้กุ้งมากุ้ง กุ้งแท้ๆได้นี่กุ้งกุ้งข่อยจะไปปล่อยได้บัดนี้ นี่แต่ตัวใหญ่ๆจะไปปล่อย ไปปล่อยกุ้งก่อนพี่น้อง ไปปล่อยกุ้งก่อน ปล่อยก็บ่ไปปล่อยใส่แต่เดี๋ยวปล่อยในหัวในสวนคือเก่านี่แหละ อันนี้มีตู้เย็นข่อยได้นี่ ตู้เย็นอาหารข่อยอยากหยังข่อยก็สิมาเก็บเอาอยู่นี่ หน่อไม้ข่อยก็มี สิมาปล่อยลงนี่ล่ะ ไปใส่กุญแจไว้เลย อ่า อ่าข่อยสิปล่อยกุ้งลงนี่ล่ะ โอ้ยบักหอยก็มีเป็นบักหอยสิบ่กินกุ้งข่อยบ่น้อยพี่น้องเลย บักหอยเชอรี่ก็มี เอาปล่อยกุ้งลงนี่ก่อน เป็นแหล่งอาหารของข่อยตัว อ่า เอาแบบนี้เลยนะ นี่เป็นแหล่งอาหารเอาค่อยๆลงเด้อ อันนี้เขาก็จะปล่อยมาเลี้ยงเลย อ่าก็อยากเขาก็สิมา สอนเอาไปกิน เป็นตู้เย็นส่วนตัวข่อยตัวนี้ บ่ได้ปล่อยสู่ธรรมชาติเด้อปล่อย เลี้ยงไว้ อ่า นี่เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ ตู้เย็นขนาดใหญ่เลยเด้นี่ มีทุกชนิด เอาหลอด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  หลอดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่มั้งนี่ โอเคพี่น้องหันมาทางนี้จักหน้อย นี่มันคือตู้เย็นของแม่วีเนาะค่ะ หน่อไม้เพิ่นก็มี เพิ่นอยากหน่อไม้เพิ่นก็สิมาสับเอา สองสามกอบ่หลายดอกค่ะ ถัดมานี่ก็สิเป็น บักนาวเนาะจ้ะเนาะเป็นบักนาว มัน มันหนาแรงค่ะ มันก็สิพอค่อยบ่บ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็สิเข้ามานี่แหละเพราะว่าข่อยนี่สิเฮ็ดตู้เย็น สำหรับครอบครัวตู้เย็นส่วนตัวข่อยเนาะจ้ะเนาะ ข่อยอยากกินหยังข่อยก็สิเข้ามาโดยที่บ่ต้องไปตลาดเลยนะจ๊ะ บ่ต้องไปตลาดเลย มาโซนทั้งที่ก็สิมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันบ่แม่นอย่างละหลายดอก อย่างละน้อยๆซ้ำตู้เย็นนี่แหละ เป็นหัวชิงไช่เป็น บักม่วงเป็นหยังก็สิมีทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันบ่หลายดอกค่ะ มีบักนาวน้อยก็ต้องสิเป็น เป็นแต่บักนาวน้อย ตัวนี้ก็ผัก อันบ้านเฮาก็เอิ้นพวกผักผงชูรสนั่นแหละ ผักผงชูรส เอามื้อนี้ก็อัปเดตซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็คลิปหน้าก็สิมาเว้าสู่ฟังอีก บัดเขามาเก็บผักมาเก็บบักนาวก็จังสิเว้าสู่ฟังอีกเด้อไปเฮ็ดหยังเขาก็สิมาอัปเดตทุกมื้อล่ะค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ